อืม พ่อว่าอยากเว้าคอย พ่อกับว่าเว้าแห้งมากับเรื่องเสียงดัง ไม่ต้องใช้ไมโครโฟนก็ได้
ครับผม
เสียงดังฟังชัด มือในห้างชัดเก่งก็คือมึงพอฉุนว่าพอฉุนว่าพอแม่ฉุนอีหลีมึงฉุนอีหลี
อืม
ฉุนหนังพอฉุนหนังพอฉุนแปดประธานว่า จังฉัน ฉุนแปดเพราะวันวันนี้วันที่เช้าแปดมันก็เลยฉุนแปดอืม มันเป็นจังชันสิพอทั้งพ่อพอเสียงดังแบบไหนวะจ้ะ พอเมื่อมือเมื่อเป็นว่าพอเมื่อมือเมื่อเป็นว่าเมื่อมือเมื่อเป็นแบบเออ เลือกเอาสัตว์ตัวชุดแปด ชุดแปดว่าพอชุดแปดเราไม่อีหยังอีกตัวนึงพอไม่อีหยังอีกตัวนึงให้รุ่นได้รอรุ่นได้ไม่พอพอได้ข้าวปลาทุกข้าวแก้วกุ้งชุบกุ้ง ชุบบักเขือพอค่ะ อืม เอาเอาเรียกชุบบักเขือขยะมึง
อืม
ชุบบักเขือว่ะ ไอ้ชื่อแล้ว
จ้ะ
พากันไปชื่อ บักเขือเขาขายจักหวานเนาะว่าค่ะ บักเขือเง่าว่าพอว่าบักเขือฐานนั่นน่ะ อืมเพราะว่าบักเขือเง่าบักเขือฐาน ไอ้ชื่อบักเขือจักมัด เขาขายถามมัด ถามมัดจักหวาน ป้ามาขายแพงใส่ถามมัดห้าสิบบาทกูนะ ถามมัดห้าสิบมะเขือน่ะอืม มะเขือไม่ใช่ผักนะพ่อเป็นมะเขือไม่เขาเรียกว่าผลหมากรากไม้อืมไม่ใช่ผัก กินแต่แนวอันนั้นหลายพ่อกับเกลือนะ อืมกินเพราะรากหมากรากไม้ กินต้มบักเขือเนื้อบักเขือไปตั้งท่านน่ะ กินแต่หมูหลาย หูกิ้ง หางกระกิ้ง หางอะไรว่ากระดิกกระดิกกระดิก หางเราเสียเก่าหนามาโผล่มาว่า กินข้าวพอว่าค่ะ อ้าเงยหน้าว่ากัน ว่านี่เงื่อนบักเขือเลยว่ะเงื่อนบักเขือเขาจักว่าไปหาชื่อถามมาหาทีถามมาหาที ไม่แต่เมื่อนี่แหละแพงก็ต้องชื่อเพราะว่าอยากนี่ ถามมาห้าที ขั้นว่าอยากสิศูนย์จริงเนาะ ขั้นว่าอยากสิศูนย์แปดจริง ตั้งฐานตัว วันที่เช้าแปดวันนี้แหละ ไม่ใช่วันหน้านะวันนี้นะ
จำนี่เนาะปู่
วันนี้ วันนี้ไม่ใช่วันหน้าวันหน้าคือมื้ออื่น
กินได้เบิดมื้อติปู่นี่
วันหน้าคือมื้ออื่น เมื่อวานคืออดีตคือขาตักกระแตน ผ่านแล้วผ่านไป ผ่านว่าไรกับพ่อว่าท่าน ที่ผ่านได้จังไรไปมีเขาอยู่ว่าท่านเขาก็ถามเอาคือเก่าหลักว่าท่านหันมันผ่านได้คืออีพ่อว่ากับใครที่ว่าท่าน มันผ่านว่าไรกับเขาไปมีเลขเขาว่าท่านใกล้แล้วได้พอเขาจะเก็บว่าที่ถามถึงว่าท่าน อ๋อ จังแรงหนักแรงท่าแรงหนักแรงท่ากันหนักมา ไปทอดกันจมไป ทอดกันจมพระถังป่าจ่ายคืนไว้ ให้มันแล้วมันทัว
อืม
เก้าถึงห้าคน
เก้าสิบห้า
จำที่คืนแล้วลูกเด้อ จำไว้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  เอาจับช่างละ พ่อจะไปว่าราชการแล้วนะ
ค่ะ
คือไปสอบเบื้องช่างถือ ว่าที่ถือว่าเออ ตั้งทางตัว มาหวานโพดหวานเกินทั้งน้ำบักพร้าวนี่
หกบ่ล่ะปู่
หวานชื่นใจหวานชื่นใจ หวานคักหวานแน่อย่างว่า หวาน จับจิตจับใจ ว่าเชื่อไปชื่อกินแล้วมองหวานคักเอาอีกแล้วอีพอผู้น่ะผู้ขายบักพร้าวกับไม่ได้ไรอีกแล้วอีพอว่าแขกว่าแขกอีหลี ว่าเชื่อไปที่เมืองแล้ว อืม ยุคข้างทางเขาก็ขายได้ ปาที่เขามาแขกคักแท้มันหน่วยละจักบาทหลัง
สามสิบห้า
เศร้าห้า
สามสิบห้าคนจิ
เศร้าห้าก็มีปู่
ป้า ดมาคือถือแต่สามสิบห้า ถืออยู่ได้หวานป่าเนี่ยถือแท้แน่นอน หวานคักหวานแน่ น้ำบักข้าวกับหวานหน่วยกับหน่วยเราถามสิบห้า ไปชื่อบักเขือกับบักเขือถามมัดหาสิ คักแน่เนาะ อีว่างกยำน้ำสงสัยถามมัดหาสิฮึ บักข้าวถามสิบห้า บักเขือถามมัดหาสิ ว่าฉัน
วางสันเนอกปูบัดนี้
งงไหม ไม่ต้องงงไม่ต้องงง
อืม
จึงรับกันนั่นแหละ
อืม นำกันเนาะปู่
อ่ะ อ่ะจังท่านละ อ่ะ หายไม่ชกไม่หลับไม่ชกไม่หวานชุบผู้ชุบข้าวนะลูกเด้อ
ครับ
หวานหวานแห้งแห้งรวยรวยวันที่ยี่สิบแปดอืม
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะเอ่อก็ทางช่องยิ้มแล้วรวยได้มาเจาะช็อตเด็ดของอ่าปู่ตาปู่ชีปะขาวนะครับเนาะแบบว่าปู่ตาเพิ่นมีช็อตเด็ดอันใดให้ลูกหลานหรือเป็นอาหารกลางวันครับมีอันใดแน่ครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องด้วยครับเด้อครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางหน้าอ่าบ้านแม่ครูหรือหอปู่ตานะครับเนาะ บรรยากาศหลังจากช่องช่องยิ้มแล้วรวยได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวแล้วครับ อ่าทั้งปู่ตาปู่ชีปะขาวเพิ่นก็มีแนวทางให้หลาย อ่าหลายอย่างนะครับทั้งอาหารกลางวันทั้งอ่ารายเดือนครับก็มีตามนี้นะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับอ่ารายเดือนครับอ่าวันที่หนึ่งอ่าพฤศพฤศจิกายนนะครับเนาะคือเก้าหานะครับเด้อเศียรอ่าปู่สังกระจายครับสิสิสามารถยกขึ้นได้ก็คือมีเก้าสิบห้าคนเท่านั้นครับที่สิยกขึ้นได้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องด้วยครับเด้อแล้วก็เป็นรายวันอาหารมื้อนี้เนาะค่าอาหารรายวันมื้อนี้ครับก็มี อ่าศูนย์แปดครับศูนย์แปดกับ ห้ากับสามห้ากับห้าศูนย์นะครับเด้อครับสำหรับอ่าผู้ใดมักอ่าเสี่ยงโชคทั้งรายวันครับรายวันรายวันคืออ่า หวยต่างประเทศนะครับหวยคือหวยต่างประเทศครับแต่ทั้งอ่า เอฟ ซี ผู้ใดมักก็ก็ติดตามนะครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับ สำหรับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนาะของปู่ตาเพิ่นก็ให้แนวทางมา อ่าเศียรปู่ สังกระจายอยู่วัด ปู่เทท่องสิสามารถยกขึ้นได้ ก็มี เก้าสิบห้าคนที่สิยกขึ้นได้นะครับเนาะคันน้อยกว่านั้นก็สิยกบ่ขึ้นครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางของปู่ตาปู่ชีปะขาวนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องนะครับเด้อครับ นี่ครับเป็นแนวทางนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดนะครับเด้อยี่สิบแปดที่แอดมินขึ้นหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวแล้วครับแอดมินก็ได้ลงมานะครับเนาะประมาณสี่โมงเช้า ครับ ต่อจากนี้ไปทั้งแอดมินก็จะได้ไปต่อนะครับ ไปต่อที่วัดปู่เทท่องครับวัดปู่เทท่องนะครับ ไปเบิ่งว่าองค์ปู่สังกระจายหรือเอ่อองค์ปู่พญานาค สร้างได้ส่ำใดแล้วนะครับเนาะแม่ครู่ก็สินำพาทีมงานไปนะครับเด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มเราด้วยนะครับเด้อ ครับเดี๋ยวไปตามต่อนะครับเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศหน้าหอนะครับเนาะครับหลังจากอ่าทั้งช่องครับแต่พาเบิ่งวิวข้างๆหอปู่หอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวครับได้ลงจากหอปู่มาแล้วครับก็มี อ่าปู่เพิ่นก็ให้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับให้โชคให้ลาภครับก็ปั่นแนวทางครับแนวทางก็หลายอย่างครับก็มีอ่ารายวันของต่างประเทศเนาะครับเนาะก็ นี่แปดศูนย์ครับแปดศูนย์กับห้าศูนย์กับสามห้าเนาะครับเนาะสำหรับรายวันมื้อนี้ผู้ใดมักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็เอาไปจัดเอาเลยครับครับกับบ่หลายตัวครับค่าอาหารวันมื้อนี้ครับก็ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้สำหรับอ่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะครับเนาะหกสี่ปู่ตาก็ให้แนวทางมา ครับ อ่าคือยกเศียรนะครับยกเศียรองค์ปู่สังกัจจายอยู่วัดภูเทศทองนะครับเนาะ ครับ อันนี้คือเตามหาโศกนะครับเนาะเตามหาโศกครับ อยู่หน้าหอปู่ครับ ครับเบิ้งดีๆอาจมีโชคมีลาภด้วยครับเด้อ องค์เตาองค์นี้ครับ เศียร เศียรอ่าองค์ปู่สังกัจจายน์ปู่ตาเพิ่นว่าสิยกขึ้นได้สิสามารถยกขึ้นได้คือ เก้าสิบห้าคนครับมีเก้าสิบห้าคนค่อยสิยกขึ้นได้ก็เด้อครับเด้อก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเด้อครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดรูปกระดิ่งครับเพราะว่ามีช็อตใดเด็ดๆครับก็สิสามารถเห็นก่อนหมู่ครับทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ กดไลค์กด อ่าติดตามเด้อครับเด้อ ครับ ทางช่อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับให้เป็นกำลังใจทางช่องครับ อันนี้บรรยากาศหน้าหอปู่นะครับเนาะ ครับอันนี้คือต้น ต้นไม้แย่ๆนะครับเนาะต้นมหาโศกหาลาภเด้อครับเด้อครับมีดวงพร้อมครับมีดวงพร้อมนะครับเด้อต้น อ่าแย่ๆครับเห็นบ่ครับเป็นดวงครับ เป็นดวงเหลืองๆครับ เบิ่งดีๆครับเด้อส่วนมากสิบ่เห็นนะครับนี่คือดวง ครับ เป็นเหลืองๆครับ ปู่เพิ่นว่าครับต้นนี้จะมีโชคมีลาภเบิ่งดีๆนะครับเด้อ แม่ครูก่อนขึ้นหอเพิ่นก็บอกนะครับว่าเพิ่นเห็นเป็นเลขเจ็ด ครับเลขเจ็ดตัวนี้เป็นเลข ตีเป็นเลขศูนย์ก็เลยนะครับเด้อนี่เด้อครับเพราะว่าเป็นดวงนะครับเนาะดวงเหลืองๆนะครับ เป็นดวงเหลืองๆครับเบิ่งดีๆครับ ผู้ใดเห็นอันใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับเด้อ ครับซอยกันเบิ่งครับเพราะว่าตาคนแต่ละคนบ่คือกันเนาะครับเนาะโชคบุญโชควาสนาคนบ่คือกันครับผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้ครับ ครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากเก้าห้าไว้นะครับเด้อเก้าห้าครับเก้าห้าครับสำหรับอ่าผู้อาหารกลางวันมื้อนี้นะครับของต่างประเทศก็ศูนย์แปดห้าศูนย์กับสามห้านะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ